จากเรื่องของเทคโนโลยีนะคะจะพาไปดูเรื่องของการกินอยู่ของเราค่ะช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะทางด้าน CPF ก็เลยผนึกกำลังร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะคะจัดโครงการที่มีชื่อว่าพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตเจ็ดแล้วนะคะสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีคุณภาพเนี่ยลดสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณปนัดดาในปนัดดาสตอรี่กันค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามปนัดดาสตอรี่กับอุ๋ยปนัดดาประสิทธิเมกุลค่ะ คุณผู้ชมคะกระทรวงพาณิชย์ลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือประชาชนมาแล้วกว่า หก ครั้งนะคะ โดยล่าสุดค่ะกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เปิดตัวโครงการพาณิชย์ลดราคาเพื่อช่วยประชาชนล็อตเจ็ดรวมด้วย CPF นะคะนำอาหารพร้อมเสิร์ฟที่มีคุณภาพค่ะ มีส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมกับบริการส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำค่ะ เพื่อตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคในยุค New Normal ค่ะ
นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยนายวีรศักดิ์ หวังสุภกิจ ห้างค้าปลีก ร่วมเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน ล็อตเจ็ด เพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งจะสามารถกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยให้เพิ่มมากขึ้น และการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้ CPF ได้เข้าร่วมโครงการนำสินค้าคุณภาพมาตรฐานส่งออก สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตลอดห่วงโซ่การผลิต เพื่อลดภาระค่าครองชีพ แบ่งเบาภาระคนไทยในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้เข้าถึงอาหารคุณภาพดี สดสะอาดอร่อยและปลอดภัยในราคาประหยัดที่มากกว่า หนึ่งร้อย รายการ พร้อมจัดโปรโมชั่นพิเศษ ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาทิสินค้าสด หมูชีวา หมูดำ ซี พี คุโรบุตะ ชิคเก้นริบ ไก่เบญจา ไข่ไก่ อาหารพร้อมปรุง อาหารพร้อมทาน กับข้าวบลูพอต ซุปผักแท้จากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี พี Wet It Up และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ อีมู Fresh Dip และสำหรับผลิตภัณฑ์นมและโยเกิร์ต ซี พี Meiji ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน ซี พี Fresh Mart กว่า สามร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศค่ะ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ทางแอปพลิเคชัน ซี พี Fresh Mart นะคะ หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี เฟรชมาร์ทช็อป ดอท คอม และที่สายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดแปด ค่ะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ เพื่อที่จะตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคในยุค New Normal ค่ะ กับทางเลือกครัวของบ้านสดทุกวันส่งถึงคุณค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามปนัดดาสตอรี่ได้ใหม่ ทางสถานีข่าว TNN ช่อง สิบหก และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของทางสถานีนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยค่ะสำหรับวันนี้อุ๋ยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ